ครับผมสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับมีโอกาสได้ตั้งใจมาจริงๆเลยจะมาชิมไก่ย่างพระอาทิตย์นะครับผมผมอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับเดี๋ยวจะให้ดูความอลังการนี่ครับโอ้เจ้าแรกเจ้าเดียวของประเทศไทยเขาใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการย่างไก่ครับโอ้โหลุงเด่นตามมาเจอจนเจอครับนี่ครับไก่ย่างพระอาทิตย์นะครับนี่ครับเขาจะใช้พระอาทิตย์ย่างไก่นี่มาดูเรานี่ครับย่างไก่ย่างหมูโอ้สุดยอดนี่ครับนี่เลยนี่ครับไก่ย่างพระอาทิตย์โอ้โหใช้ความร้อนจากพระอาทิตย์นี่นะครับใช้กระจกเนาะกระจกสะท้อนแสงแล้วมาย่างหมูครับย่างไก่นี่เราลุงเฮียกันโอ้โหร้อนจริงๆโอ้โหร้อนร้อนจริงๆนี่โอ้นี่ย่างไก่แล้วครับมีตัวเล็กด้วยโอ้โหนี่ครับไก่ย่างมีเจ้าเดียวเลยเนาะเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยไหมครับนี่ทำแบบนี้
ในโลกเลยครับ
ในโลกเลยนะ
ต่างชาติก็มาเยอะ
เออครับนี่เจ้าของเขาโดยตรงกันนะฮะนี่อยู่อำเภออะไรครับนี่
อำเภอเมืองฮะ
อำเภอเมืองตัวเมืองเพชรบุรีนะครับโอ้โหนี่ครับรสชาติของไอ้นี้มันจะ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 อร่อยกว่ายังไงครับกว่าใช้เตา
ครับครับ คืออันนี้มันเนื้อมันจะนุ่มแห้งอ่ะ
ครับ
ถ้าย่างด้วยถ่านไอ้มันจะสุกเฉพาะภายนอกอันนี้เนื้อมันจะนุ่มแล้วไอ้กระดูกกระเดิกนี่มันจะสุกไปเลยเอ้ยสุกไปเด้อเอ้ยสุกไปเรื่อยนะ
อ่า อ๋อ อ๋อครับนี่ครับที่ขายตัวเท่าไหร่ครับ
อันนี้มันอันนี้ตัวใหญ่อะสองร้อยห้าสิบ
ตัวละสองร้อยห้าสิบบาทเป็นไก่อะไรครับไก่
ไก่ขาว
ไก่ขาวโอ้โหนี่แต่ตัวใหญ่จริงเนาะเดี๋ยวดูครับ
ตัวสองโลฟานะ
มันจะมาอยู่จุดเดียวนี่แหละครับนี่
ครับครับ
อ๋อนี่ครับนี่ครับโอ้โหสุดยอดนี่ที่เดียวในโลกไม่ใช่ว่าแค่ในประเทศไทยนะครับใจกระจกโอ้โหไม่ไม่นี่ไม่มีลิขสิทธิ์ไหมครับนี่ไปจดลิขสิทธิ์ได้ไหมครับ
อ่ะ ไม่ไม่ถึงวนใครจะเอาก็เอา
ไม่ส เออไม่มีไม่ส่งก่อนลิขสิทธิ์เนาะ
ครับ
ครับขนาดผมมาจากเชียงรายนะเนี่ยผมจะมาชิมดูนี่ครับไก่ย่างพระอาทิตย์อยู่ในตัวเมืองแต่ว่า search หาในแผนที่ใน Google เจอผมก็มาตาม Google นะครับนี่
ครับครับ
เห็นเขามาถ่ายกันหลายคนมาชิมโอ้โหนี่ครับสุดยอดเลยไก่พระอาทิตย์โอ้โหตัวละสองร้อยห้าสิบบาท
มันปกติมันขายร้อยบาทตัวมันเล็ก
ครับอ๋อนี่ตัวนี้ใหญ่จริง
ครับ
ดูใหญ่จริงครับกี่นาทีมันจะสุกแล้วครับ
อันนี้จะนานหน่อยฮะคือตัวมันใหญ่
ครับ
อ่าประมาณสิบห้านาที
เราต้องกลับด้านไหมครับกลับด้านอยู่เนาะ
นี่ ต้องต้องต้องกลับต้องกลับ
อืมนี่ครับสุดยอดเลยลุงเด่นได้มาตามใจชมเดี๋ยวขอถ่ายรูปถ่ายถ่ายภาพนิ่งไว้ด้วยนะนี่ครับอืมครับไก่ย่างพระอาทิตย์กับเต้าตำรับของเขาเลยนี่โหสุดยอดเลยครับเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวของของโลกเนี่ยที่สร้างสุดยอดเลยเดี๋ยวต้องไปชิมครับแต่ว่าร้านเอ่อเราจะขายของพวกนี้ด้วยเหรอครับเป็นพวกถังพวกนี้เป็นพวก
สมัยก่อนขายอยู่นี่แหละฮะขายตรงเนี้ยแต่นี่มันเผอิญมัน
อ๋อครับ ขายไก่ขายดีกว่าเนาะ
คือรถมันไอ้ตรงกระจกมาทางเนี้ย
ครับ
เลยมันมีไอเดียขึ้นมา
อ๋อรถมาจอดแล้วมันส่องเราก็
เลย รถมันข้ามทางรถไฟแบบเนี้ย
ครับครับครับตอนทำใหม่ๆนี่มีคนว่าใช่ไหมว่าทำไมมาทำอย่างนี้ <laughs> ไม่ว่ามีคนมีคนมาบ่น
เพราะว่าไอ้สันนี่บ้า
<laughs> เนาะ
เขาถามผมว่า
เออ
ถามอะไรนะบอกย่างไก่ด้วยแสงอาทิตย์บอกบ้า
<laughs> ก็น่าจะใช่ โอ้โหดีครับ
เขาว่าไม่เคยเห็น
ครับ
บ้าแล้ว
มันก็ไม่มีไหนจริงๆอ่ะในเนี่ยเนาะมันก็ไม่มีไหนจริงๆครับอืม
คือผมย่างเป็นอาชีพอะ
ครับ
ครับ ย่างมาประมาณยี่สิบปีแล้ว
อืมขายมายี่สิบปีแล้วเหรอครับ
ครับ
ไม่ต้องลงทุนซื้อถ่านซื้ออะไรเลยสบายเลยเนาะ
สบายเลย
ถ้าซื้อถ้าประกอบถ้าซื้อถ่านแต่ว่าถ้าหน้าฝนล่ะครับ
หน้าฝนจะมีบางช่วงที่เราเราต้องหยุดนะ
อ๋อเราก็ไม่ย่างถ่าน
ไม่ย่างคือมัน
ถ่านแล้วก็อ๋อแล้วก็จะเอา เราก็มันไม่มีแดดเราก็ไม่ขาย
ไม่ไม่ขาย
อ๋อ
ถ้ามีแบบแบบ เหลือไว้เอาใครต้องการก็เราก็คุณให้แค่นั้นแหละ
ครับครับ อันนี้ออกแบบเองหมดเลยเหรอครับนี่พวกนี้
ครับ
โอ้โห แต่ทำยังไงให้มันมันมันมีอยู่จุดเดียวเองเนาะปกติมันน่าจะ
คือเราหันเหแสงเนี่ย
ครับ
ให้มันวิ่งมารวมมันจุดเดียว วิ่งมาที่เนี่ย
ครับ
แต่แต่ต้องใช้เวลาหน่อย
อืม <laughs> เก่งมากเลยเป็นเป็นเจ้าเร็วเจ้าแรกเจ้าเดียวนี่ครับ ไปเดี๋ยวผมจะขอไปตัวไปชิมในร้านนะ
ครับครับเรียนเชิญนะ
ครับ ครับเดี๋ยวจะมาขอถ่ายรูปอีกรอบหนึ่งอยู่ นี่ครับก็แปลก Amazing มากสำหรับขนาดผมมาเป็นพันกิโลก็ต้องมาชิมครับ ไก่ย่างพระอาทิตย์เมื่อกี้เดินผ่านตรงนี้ร้อนปิดเหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้หมูหันนะ
อ๋อนี่หมูย่าง
หมูย่าง
นี่ครับหมูย่าง
ปกติมันหมุนได้นี่เครื่องหมุน หยุดเนาะ
โอ้ลองนี่ดูเดี๋ยวผมขอจะดูผมจะขอถ่ายข้างหลังเขาหน่อยว่ามันเป็นยังไงนี่กระจกที่เราส่องหน้าแต่งแต่งหน้าธรรมดาเนี่ยเนาะ
ครับกระจกข้างหน้า
มีกี่ประมาณกี่อันครับนี่
อันนี้ประมาณหนึ่งพันนะ
พันอัน ครับ โอ้โหแต่ ไอ้โมเดลแรกไม่ได้เป็นอย่างนี้เนาะไม่ได้ทำโครงสร้างอย่างนี้มั้งครับตั้งแต่ทำมาที่แรกนี่
ไม่ไม่ใช่
<laughs> ตอนนี้เขาเหมือนจานดาวเทียมเลย
คือ
<laughs> เหมือนองค์เนี่ยครับ
ช่วงทำใหม่ๆทหารเข้าเลย เพราะว่าผม ทำอะไรแบบ แบบนั้นอ่ะ
<laughs> ทหารมาดูเลยเหรอ
อ่า ใจหายหมดเลย
<laughs> เขาจะว่าลุงจะทำอะไรจะติดต่อกับนาซาอะไรอย่างงี้เลยเนาะใช่มันเหมือนจานดาวเทียมมากครับเนี่ย เนี่ย สุดยอดเลยครับอืแต่ว่าร้านจะอยู่ฝั่งตรงข้ามใช่ไหมครับ นี่ครับร้านเดี๋ยวผมจะพาไปดูร้านนู้นอยู่ตรงนี้ครับ คือไก่ย่างฝั่งนี้แต่คนขายฝั่งนู้นรถลูกค้ามาเต็มตลอดเดี๋ยวลุงเด่นพาข้ามไปดูนะครับ ไก่ย่าง ไก่ย่างพระอาทิตย์เป็นอะไรที่ Amazing เดี๋ยวต้องชิมแกบอกมันจะนุ่มแล้วก็ อร่อยกว่าไก่ย่างกับเตาอ่ะ อร่อยกับเตาเดี๋ยวลองข้ามมาดูครับ อุ้ยรถมารถมาจุ๊บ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  นี่ครับต้องขอมาชิมครับ ไก่ย่างข้าวหมูหันเหรอพลังงานแสงอาทิตย์แล้วขายเป็นกล่องก็มีครับกล่องละสามสิบห้าบาทนี่โห Amazing ครับ คนญี่ปุ่นเขายังมาถ่ายไปลงคลิปเขาเลยไหมครับ อืม มีไก่ เดี๋ยวนะโหคนเต็มเลย
ตังค์ครับ
จ้าจ้าเดี๋ยวนะแป๊บนึง
คนเต็มนะครับมาชิมไก่หน่อยนะครับมาละ
จ้าจ้าจ้า
ขายดีมากเลยนะวันหนึ่งขายประมาณกี่ตัวครับนี่
วันนี้ค่ะสามสี่สิบตัว
สามสี่สิบตัว
จ้า
ขายเป็นตัวเลยใช่ไหมครับครึ่งขายไหมครับ
ขายขาย
เพราะเพราะว่าผมมาคนเดียว
จ้าจ้า
อืม มีที่นั่งให้คนเดียวได้นั่งใน
ได้ได้นั่งข้างไหมคะก็ได้
อะไรนะครับ
นั่งข้างไหมคะก็ได้
<laughs>
นี่เหลือลาบอย่างเดียวดูจัดการเลย ป่าเลยนะ จุดมัน พักแล้วก็ตก
กับบรรยากาศในร้านคนก็มากินเต็มตลอดนะครับดูบรรยากาศ
ลืมหมดแล้ว
หมูหันน้ำจิ้มรสเด็ดขีดละสามสิบห้าบาท เป็นอะไรที่ Amazing ที่ว่าโรงเรียนต้องมาหาโอกาสได้ชิมครับตั้งใจขับรถมาประมาณมาจากดอนหอยหลอดมาจากสมุทรสาครก็ประมาณสัก หกสิบห้ากิโลนะครับมาถึงก็ ต้องรอชิมดูว่าจะรสชาติจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับเดี๋ยวขอไปนั่งโต๊ะแป๊บนึง นี่นะครับมาขอชิมนะครับชิมถึงที่เลย
อะไรไม่เป็นไร
ลูกค้าเยอะมากมาแป๊บเดียวผมเมื่อกี้ลุงเด่นก็กินข้าวอิ่มก็เลยมาขอเอ่อ
อืมชิมที่ชิมที่ไม่เป็นไรเอาไปเถอะไปเถอะกินไปเถอะ
จะ หยิบเลยนะครับนี่นะครับหยิบดูเลยครับชิมดูแป๊บหนึ่ง กระดูกกระเดิกอันนี้มันนุ่มไปหมดเลยครับเนาะ
อืม ได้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 เดี๋ยวกินไปเลย
นี่ครับ
น้ำจิ้มในหม้อ
จะชิมดู อืม เอาปากแป๊บนึง
ลองกินได้ไหม
อืมหมักอร่อยนะครับเนาะ
ลองกินได้
หมักอร่อยครับ ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มนะผมว่า
เสียงว่างแล้ว
กินเฉยๆนี่ก็อร่อย อืมมันนุ่มจริงๆครับ
มันนิ่มย่างแดดอะ
มันนุ่ม
ถ้าย่างทานมันแข็ง
ครับนุ่มมากเลย อืมครับ ลุงเด่นมาถ่ายมาเช้าคนเยอะไม่มีไม่มีที่นั่งลุงเด่นก็เลย ไปเดินไปเที่ยว
นี่เก็บนี่ปิดแล้ว
ในตัวเมืองเพชรบุรีนะครับเนี่ยเขาเหลือสองตัวดูดูชัดๆมั้ย
โอ้
ดูชัดๆครับนะครับไก่ย่างพระอาทิตย์แสงพระอาทิตย์นั้นนุ่มมากเลย นุ่มมาก ขายมากี่ปีแล้วครับ
อ๋อ ตั้งพศสี่สิบอะ
อืมตอนนี้หกสิบกว่ายี่สิบกว่าปีครับ
จ้ะแต่คนขายไม่ถึงหกสิบนะ
<laughs> จ้า อร่อยครับนุ่มมากเลยครับ ผมขับรถมาจาก กรุงเทพมาสมุทรสาครแล้วก็มาเพชรบุรี เพิ่งโทรมาเมื่อวานนะครับ
โอ้
อืมครับ
ว่าจะมาไทยเชียงรายอะไรนะ
จ้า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 ถ้าเพื่อนๆได้มา เพชรบุรีต้องแวะมาชิมครับ ก๋วยเตี๋ยวเอ้ยไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวไก่ย่างพระอาทิตย์ เจ้าเดียวในโลกนะ ถามลุงแกบอกเจ้าเดียวในโลกครับอร่อยมากนุ่มมากเลยครับ
จ้าจ้า เออไม่เป็นไรไม่ต้องคิด
ผม ผมไปเที่ยวมาแล้วก็ก็เลยแวะมาชิมเพื่อว่า เมื่อเช้ามันยังอิ่มอยู่แล้วก็ไปไปหาช้อปปิ้งไปทัวร์ในจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยครับเพื่อนๆได้มาต้องมาแวะมาชิมเจ้านี้เลย
จ้า
มีเจ้าเดียวไม่มีมีมีสาขาอื่นไหมครับไม่มีเนาะ
จ้าไม่มีจ้ะ
มีสาขาเดียวเลยนะครับ ลูกค้าเขาก็จะเต็มร้านตลอดเลย ลูกค้าแกก็จะเต็มร้านตลอด มันถือว่าแต่ว่านุ่มจริงเนาะครับ
นุ่มจ้ะ
มาเกือบไม่ทันได้ชิมแล้วเนี่ยผมก็ไปชอบมา อืมครับ ลองดูชิมด้วยที มันเหลือชิ้นนึง แกให้ชิมเลย อืม หมักก็อร่อย มักหม้อนะ อร่อยครับ ผมมาประมาณเกือบ จากกรุงเทพมานี่ก็ร้อยกว่าโลนะครับเนาะ
จ้าแล้ว
ร้อยกว่าโลครับ
อ่า
เดี๋ยว แต่ว่าสุดยอดเลยเดี๋ยวให้ดู นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูพลังงานแสงอาทิตย์อีกทีหนึ่งนะครับ ลูกค้าแกก็มาตลอดเวลาเดี๋ยวพาไปดู แสงพระอาทิตย์ อ่ะ หมักนุ่มนะครับ เดี๋ยวพาไปดู ตอนเย็นแกก็เก็บละ ตอนแรงแกก็จะเก็บหันหน้าไปทางโน้นยังไงเดี๋ยวหมูอ่ะ เออหมูกรอบอ๋อเราหันไปหาอีกพระอาทิตย์อีกด้านหนึ่งเนาะ พระอาทิตย์มันไปอีกที่หนึ่งเขาก็หมุนตามหาอ๋อย่างตลอดครับนี่ครับ โอ้โหน่ากินมากเลยหมูกรอบ
อ่า
โอ้โห
หมูหัน
หมูหันครับสุดยอดเลยครับ
กรอบกรอบ
อืมเนี่ย เดี๋ยวขอไปดูอีกทีหนึ่ง ให้เป็นเห็นจะๆครับอุ้ยวิ่งวิ่ง นะครับ อืมพอพระอาทิตย์มันมาอีกด้านหนึ่งแกก็หัน เหมือนดาวเทียมจริงครับ หันมาใส่ตรงนี้อีกทีหนึ่ง แต่วันนิ่มจริงๆครับ เจ้าเดียวในโลกนะครับนี่ครับอืมนี่ครับ หมูหันครับ โอ้มันจะมันก็ร้อนจริงๆเราดูความร้อนออกมาครับ เป็นอะไรที่อลังการงานสร้างมากเห็นไหมโอ้โห นี่ครับ ใครมีโอกาสได้มาเที่ยวต้องมาแวะชิมมาแวะจีมาได้นะครับ เบิกมากแล้วแต่ก็นุ่มมากเลย อันนี้ หมูไก่นิ่มจริงๆนิ่มมันสมคำสมคำเล่าลือครับแต่ว่าเสียดายมันหมด โรงเรียนมาจ้าไปหน่อยเหลือแต่หมูกรอบนะครับแต่ผมก็ชอบทั้งกินไปตลาดเพชรบุรีมาไปแอวเขา วังไปดูทะเลมาก็รถไปทำตัวให้นะครับก็ถือว่าบรรยากาศสุดยอดครับสุดยอดจริงๆ อืมครับ มีโอกาสต้องแวะมาชิมครับเจ้าของร้านใจดีนี่นี่เขาเข้าหมุนแล้วครับเนี่ย ข้อมูลหาอ๋อนี่ครับ โอ้โหสุดยอดอลังการ ครับ สุดยอดเลย <laughs> สุดยอดแต่ครับเพื่อนๆผ่านมาต้องแวะมาชิมนะครับ อ่ามาเพชรบุรีต้องมาชิมอ่า ไก่ย่างพระอาทิตย์หมูหัน พระอาทิตย์ครับสุดยอดเลยครับสุดยอดแต่ มีโอกาสต้องแวะมาชิมนะครับโรงเรียนก็ แวะกินแวะเที่ยวไปเรื่อยๆนะครับยังไงเจอกัน บรรยากาศครับลูกค้าเต็มตลอดไก่วันนี้สามสิบตัวหมดเกลี้ยงเลยครับ โอ้เหมาะเหมาะเหมาะนี่ครับดูใกล้ๆกำหนึ่ง มันร้อนจัดนะเนี่ย โอ้โหน้ำมันสอดๆเลย สุดยอดเลยครับโอ้โห สุดยอดเลยครับ ขอบคุณทุกคนเข้ามาติดตามครับ มีโอกาสก็ลองมาแวะชิมดูนะครับใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามครับอร่อยมากอร่อยจริงๆ